ขอต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง สาวเฮลั่นกลางงานศพพ่อดีใจลุงถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง สาวเฮลั่นกลางงานศพ คุณลุงถูกหวยรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่ สิบหก มีนาคม หกหก หมายเลข ศูนย์สองห้าแปดเจ็ดสาม กลายเป็นเศรษฐีใหม่ชั่วพริบตา สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก มีนาคม หกหก หวยออกรางวัลที่หนึ่งงวดนี้ รางวัลละ หก ล้านบาท คือ ศูนย์สอง ห้าแปดเจ็ดสาม รางวัลเลขท้ายสองตัว เจ็ดสาม โดยผู้ใช้เฟซบุ๊กพรีมวดีได้โพสต์เผยโฉมคนดวงเฮงถูกรางวัลที่หนึ่ง ดีใจลุงถูกรางวัลที่หนึ่ง ซึ่งในภาพเป็นบรรยากาศงานศพโดยสาวเจ้าของโพสต์ได้ดีใจกับคุณลุงดวงเฮงถูกรางวัลที่หนึ่ง รับเงินไปเต็มๆ หก ล้านบาท ถือเป็นเรื่องน่ายินดีท่ามกลางงานพิธีอันโศกเศร้า โดยคุณลุงผู้โชคดีได้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหมายเลข ศูนย์สองห้าแปดเจ็ดสาม จำนวนหนึ่งใบ ขนาบข้างด้วยครอบครัวที่ถือรูปผู้เสียชีวิตเตรียมจัดงานศพ รวมทั้งมีพระสงฆ์อีกหนึ่งรูปคาดว่าเป็นผู้เสียชีวิตเป็นเครือญาติในครอบครัว ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณทีนิวค่ะ